มีเอาหน้าอกอ่ะ มีหน้าอก เขาว่า อัดยังอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเขาดาวครับ อร่อยมาก อร่อยครับนี่
อร่อย
วันนี้เขาดาวเอาคืน เอามากินนี่ข้าวไก่
เอ้า เนื้อหาย
ตอนนี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
มีด้วยวิดีโอมีพิมพ์ลาวด้วย อัดยาวเลย
เอาไว้หัวหน้า
ตามพูด พอแล้วกินได้แล้วบอกมาเลยมานี่ข้าวหมกไก่
เอาไก่เห็นไก่ด้วยเนี่ย
อ้าวนี่พาเด็กใหม่มากินข้าวหมกไก่ นี่รุ่นพี่มันพามาผมแสงเมนู นี่อะไรไม่รู้เนี่ยผัดหมูมั่วมั้ง นี่มากินหลายรอบเลยเด็ก คล่องเลยนะ นี่เจ้าพ่อเดอะรถเมา สุดยอดดูยิ้มดูยิ้ม เนี่ยไม่พูดไม่จาเขาเลยนะ
ไม่คุยไม่คุยไม่ให้เวลา
ชอบกินเนื้อ
อ้าวเนี่ย
น้ำมันว่าน้ำ
เอาแล้วได้แล้วได้นี้แล้ว เทใส่นี่เลยดิ เนี่ยเทใส่จานเลย
เดี๋ยว
แต่ลุชดี้กลับบ้านแล้วได้ข้าวไม่กลับบ้านเลย
เค็มด้วยเนี่ย
อะไรเค็มนะ
อ๋อนี่มันจืด
อันนี้มันจืดอันนี้จืดอันนี้เค็ม
โอเค ตักลงมา
หาไปเรื่อยๆเนี่ย